สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kratai in Korea จ้า สวัสดีค่ะ วันนี้เสนอคำศัพท์ภาษาเกาหลีในหมวดสัตว์จ้า
동물, 동물, 동물.
แปลว่าสัตว์
사자, 사자, 사자.
สิงโต
호랑이, 호랑이, 호랑이.
เสือ
여우, 여우, 여우.
สุนัขจิ้งจอก
원숭이, 원숭이, 원숭이.
ลิง
사슴, 사슴, 사슴.
กวาง
침팬지, 침팬지, 침팬지.
ลิงชิมแปนซี
코알라, 코알라, 코알라.
หมีโคอาลา
오랑우탄, 오랑우탄, 오랑우탄.
ลิงอุรังอุตัง
염소, 염소, 염소.
แพะ
고릴라, 고릴라, 고릴라.
ลิงกอริลลา
양, 양, 양.
แกะ
개, 개, 개.
สุนัข
다람쥐, 다람쥐, 다람쥐.
กระรอก
고양이, 고양이, 고양이.
แมว
곰, 곰, 곰.
หมี
말, 말, 말.
ม้า
얼룩말, 얼룩말, 얼룩말.
ม้าลาย
닭, 닭, 닭.
ไก่
돼지, 돼지, 돼지.
หมู
소, 소, 소.
วัว
코뿔소, 코뿔소, 코뿔소.
แรด
너구리, 너구리, 너구리.
แรคคูน
하마, 하마, 하마.
ฮิปโป
기린, 기린, 기린.
ยีราฟ
낙타, 낙타, 낙타.
อูฐ
오리, 오리, 오리.
เป็ด
토끼, 토끼, 토끼.
Kratai
쥐, 쥐, 쥐.
หนู
뱀, 뱀, 뱀.
งู
새, 새, 새.
นก
도마뱀, 도마뱀, 도마뱀.
จิ้งจก
악어, 악어, 악어.
จระเข้
개구리, 개구리, 개구리.
กบ
거북이, 거북이, 거북이.
เต่า
앵무새, 앵무새, 앵무새.
นกแก้ว
생선, 생선, 생선.
ปลา